เช้านะคะปิดสองทุ่ม
ทุกคนดูสิน่าทานมากเลยนะฮะ ยาคุณขยาโชสฮะ นี่อร่อยมากทุกคนเป็นไข่เป็นแบบไข่ต้มแบบ อย่างนี้เขาเรียกไข่ต้ม ยางมะตูมนะทุกคนอย่างเงี้ยฮะ กินกับกาแฟเป็นอาหารเช้าได้เลยนะแต่กินได้ทั้งวันฮะ นี่ฮะ ถ่ายแล้วถ่ายไปถ่ายไปพูดไปนะฮะทุกคน อืม อืมอืม อร่อย เดี๋ยวต้องถามแฟน มากินบ่อยไหมฮะ แนะนำน้องใหม่หน่อยปกติมากินนะชอบเมนูอะไรที่สุดของร้านนี่ฮะ
ชอบขยะทอดบัตเตอร์ค่ะเค็มๆหวานหวานนัวๆดี
เซตเอใช่ไหมใช่ใช่ใช่เนี่ยฮะกำลังกินไปอะไรไปอร่อยคำแรกรู้เลยอร่อยคุณภาพมากแล้วสิงคโปร์เขาแบบรู้อยู่ประเทศเขาเขา
ของเขาดี
คุณภาพของดี
ใช่
จริงๆของเขาไม่ปล่อยเลยนะเมื่อกี้ยังพูดถึงเลย ชอบชอบพูดถึงเปรียบเทียบความเป็นสิงคโปร์ประเทศเขาเล็กๆก็จริงแต่เขาคุณภาพมาก
ใช่
อย่างขนาดตัวนายกเห็นไหมกว่าเขาจะปล่อยมาแต่ละคนให้เป็นนายกได้เขา train มาเป็นเป็นสิบสิบปี
อือฮะ
ลูกของลีกวนยูอ่ะกว่าจะได้เป็นอ่ะโอ้โห ข้ามอีกรุ่นสองรุ่นนะกว่าจะให้ลูกเป็นอ่ะลีกวนยูอ่ะ
อืม
คุณภาพมากประเทศเขาจึงบอกไม่แปลกใจเลยว่าเวลานี่หามียาคุณขยาโทษมาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ปล่อยแน่นอนถ้าไม่ใช่คุณภาพจริงเลยแปลกใจอ่ะเออนี่มีคนตัวแฟนพันธุ์แท้มา ไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่จ้ะมาทานก็ถ้าว่างก็จะแวะมาทาน
เออ อืมโชคดีมากเลยเนี่ยได้เห็นร้านดีๆแบบนี้แล้วได้มาเจอนึกนึกว่าจะเป็นแขกคนสุดท้ายแล้วนะนี่สองทุ่มร้านปิดแล้วน้องเขาน่ารักมากเขายังแบบอื้อหือยอมกลับ
ใช่
ใช่ยอมเปิดใช่
ดึกเพื่อเรา
ใช่เพราะปกติน้องเขาปิดร้านแล้ว
น่ารักที่สุด ใช่ใช่เนี่ยต้องขอบคุณน้องเขาน่ารักมาก
บอกเห็นป้ายที่ยังโอเพนอยู่บอกเขามาลองไปซื้อดู
<laughs>
เพราะปกติมาสอง
เออ
เขาบอกสองทุ่มก็ปิดแล้วอะไรอย่าง
ทุ่มน้องเขาปิดร้านแล้ว
อืมแล้วมาเจอแฟนคลับร้านตัวจริงๆด้วยดูสิเห็นไหมว่าความน่ารักของน้องเขาด้วยนะได้เห็นเลยว่าอร่อยทุกคนกาแฟกาแฟก็หอมอืมทั้งเย็นทั้ง
เงี้ย
ไปแล้วขอให้ enjoy eating นะคะ
ทั้งร้อนขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับโชคดีมากๆเลยขอบคุณครับครับสวัสดีครับโหทุกคนสุดยอดมาก อร่อยทุกคนจ๋า นี่ฮะ อร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบกินค่ะเพราะน้องเขาจะดึกค่ะ อืม รสมาก อ่าตกลงว่าเอ่อ ยาคุณขยาโทจะมีหลายสาขาแน่นอนแต่ถ้าจะเป็นในเครือของที่นี่ของของสาขาบางจากพระรามสี่มีที่ไหนบ้างลูก ในเครือเดียวกันของของ
จะมีที่สาขาจามจุรีสแควร์ชั้น G ตรงข้ามสตาร์บัคนะคะ แล้วก็จะมีที่เอ่อกาญจนาภิเษกในปั๊มบางจากเหมือนกันนะคะ
ปั๊มนอกจากเหมือนกัน
แล้วก็จะเป็นสาขาของปิโตอยู่ในปั๊มเหมือนกันค่ะ
ที่ไหนนะคะอันสุดท้ายที่หนูพูด
สาขาปิโต ค่ะ
สาขาบิโตะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นเกษตรนวมินทร์นะคะ
เกษตรนวมินทร์ด้วย
ใช่ค่ะจะเป็นร้านเหมือนกันค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะเป็นสาขา อืมเกษตรนวมินทร์แล้วก็จะเป็นสาขามอเตอร์เวย์ค่ะจะเป็นร้านเหมือนกัน
มอเตอร์เวย์อ่าเอาเป็นว่ามีหลายสาขาแล้วก็ถ้าที่บางนาที่บางจากพระรามสี่ตรงนี้ก็ทะลุไปนู่นได้เลยออกขับรถมาแวะมาเออศูนย์สิริกิติ์ก็แวะมานี่ได้มาเติมน้ำมันจะทะลุไปกับสุขุมวิทเนาะเส้นสุขุมวิทตรงนี้ก็ไม่ไกล แล้วก็คลองเตยสี่แยกคลองเตยตลาดคลองเตยก็ยิ่งนิดเดียวเนี่ยฮะมาเจอยาคุณคณาคยาโทสทุกคนคำว่า toast ก็คือขนมปังนี่แหละเนี่ยฮะทุกคน ที่แปลว่าขนมปังนี่แหละนะฮะจะเป็นแผ่นๆเนี่ยที่เอามาทำแซนวงแซนด์วิชแต่ที่นี่เขาจะมี Toastwich ค่ะทุกคน Toastwich crispy แล้วก็มีเอ่อเครื่องดื่มร้อนเย็นนะฮะมีไข่ลงไข่ลวกอร่อยมากทุกคน ขอบอกนะฮะไม่ได้แล้วฮะต้องรีบถ่ายรีบกินเพราะเดี๋ยวน้องเขาจะดึก อืม อร่อย อืมนี่ค่ะทุกคนลักซาทุกคนเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแกงของสิงคโปร์ค่ะเป็นอาหารเรียกว่าประจำชาติของเขาเลยแหละทุกคน นะฮะ น่าทานมากเลยเดี๋ยวถ่าย อ่าทุกคนเรามาต่อช่องนี้เพราะว่าช่องนี้เมมเต็มทุกคนนอนพักไปก่อนค่ะลบแล้วลบอีกแล้วก็กดว่าพอถ่ายเสร็จแล้วถ่ายต่อก็ทำไม่ได้คลิปสั้นสุดๆเมื่อกี้หนึ่งนาทีกว่าแต่ไม่เป็นไรเรามาต่อคลิปนี้ค่ะตกลงสรุปว่าลักซาเนี่ยเขาไม่ปรุงอะไรนะลูกเนาะและเส้นนะฮะบะหมี่ของเขานี่คือมีเส้นแบบไหนบ้างคะลูก
ค่ะ
มีเส้นแบบไหนบ้างคะมีแบบนี้เส้นอย่างนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะหรือว่ามีเส้นใหญ่เส้นเล็กเหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา
อ๋อมีเป็นเส้นแบบเดียวค่ะลูก
แบบนี้เลยนะเออ original เขาจะแบบนี้เลยอร่อยทุกคน อร่อยจริงฮะอันนี้ไม่ต้องปรุงนะฮะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อไม่ต้องมีหลายเส้นฮะเส้นเดียวเลยทุกคนแล้วก็เข้มข้นมาก อืม อืมอร่อย อร่อยมากทุกคน แต่ว่าในส่วนของกุ้งนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ลูก
จะเปลี่ยนเป็นกุ้งเป็นไก่ก็ได้นะคะ
ไก่ก็มีใช่ไหมอืมไก่ก็มีกุ้งและอะไรนะอีกอันหนึ่ง เป็น
อ่าทางร้านเราจะมีเป็นกุ้งแล้วก็ไก่สองตัวนะคะ
สองอย่างกุ้งกับไก่เนาะอืม อืม อืม อร่อยทุกคน อืม นี่ขนาดอิ่มแล้วนะ ยังอร่อยอ่ะ อืม อืม มีความเป็นไม่เหมือนข้าวซอยนะ เพราะข้าวซอยเขาจะมีเครื่องเคียงเครื่องอะไรของเขาเนาะ หอมแดงผักกาดดองแต่นี่คือก๋วยเตี๋ยวแกงเลยค่ะ อร่อยมากทุกคนไม่ต้องปรุงอะไรเลย นะฮะ จะไปปรุงอะไรให้มันเสียทำไมเนาะ เสียเอกลักษณ์ความเป็นลักซา เออจะไป มีนู้นมีนี่เหมือนจะไปเป็นข้าวซอยจะไปเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านเรามันไม่ได้ไง นี่คือของแท้ ของสิงคโปร์ค่ะทุกคน อืมอร่อย คุณภาพมาก อืม นี่ค่ะทุกคนด้านหน้านะฮะอีกรอบหนึ่งฮะทุกคนจ๋าปั๊มน้ำมันบางจากพระรามสี่นะจ๊ะเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มฮะ ทุกคนนุ่นยาคันยาคุณขยาโชอยู่ตรงนั้นนะฮะทุกคนเห็นไหมพลุกพล่านฮะ แต่เสียดายเนาะปิดแค่สองทุ่มแต่นี้เราไปก็โหล่อก็ไปสามทุ่มแล้วน้องบริการดีมากใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมหรือว่าค้นหาได้เลยนะฮะ location ว่ายาคุณนะฮะขยาโทสอยู่ตรงไหนนี่คือพระรามสี่ปั๊มน้ำมันบางจากค่ะทุกคนจ๋าอร่อยมากเขาบอกอร่อยมากแต่อยู่ในร้านเราไม่กล้าพูดเสียงดังไงฮะทุกคนนะฮะเห็นไหมฮะรถวิ่งไปทางเนี้ยทะลุไปสุขุมวิทได้นี่คือเส้นพระรามสี่ค่ะทุกคน